สวัสดีนะครับ คลิปนี้ ก็ต่อเนื่องจากเมื่อวาน นี้ผม ทำคลิปเรื่องการ ทำรหัสไม่ใช่ ว่าพระที่ มี ขนาดที่คล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามีความใหญ่ไม่เหมือนกัน เมื่อวานผมก็ทำคลิปวิธีการ ทำหมายเลขกำกับด้านหลังอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าเราต้องเอาออกนะครับเวลาเลี่ยม อันนี้ผมเจียเรียบร้อยนะครับ เจียผมรอที่จะแต่งนะครับมีอยู่15องค์นะครับ แล้วทีนี้วันนี้นะครับ ที่จริงงานก็เข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละครับ <coughs> ก็คือว่า ผมจะต้องเลี่ยมนะครับสมเด็จ แบบนี้นะครับ จำนวน50กว่าองค์นะครับ ประมาณ57องค์นะครับ ทีเนี้ย สมเด็จอันนี้ก็มีขนาด ที่ แตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับนิดเดียวนะครับ ทีนี้วิธีการนะครับวิธีการที่ทำให้มันง่ายคือทำให้มันง่าย อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับ คือการที่เราจะตัด ทำแกนนะครับการที่เราจะตัดทำแกนนั้น ปกติเราก็จะเอา ตัวผู้นะครับมาวาดนะครับมาวาด แล้วก็ตัด แบบนี้นะครับ ซึ่ง มันก็จะต้องวางทุกอันนะครับ มันจะทำให้เสียเวลานะครับอันนี้ผมให้ผู้ช่วยตัดนะครับตัดเมื่อวานนะครับ ทีนี้วิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่ทำให้งานง่ายขึ้นนะครับก็คือว่า เราตัดแกนแบบนี้เลยนะครับที่กะว่าพอดีเลยนะครับที่กะว่าพอดีนะครับที่กะว่าพอดีที่จะ สามารถที่จะเอามาตัดแกนนะครับ ใส่พระเดินน้ำยาได้เลยนะครับ เราเลือกบล็อกเลือกอะไรเสร็จเราก็มาตัดนะครับมาตัดเป็นทรงนี้เพื่อที่เราจะเอามาวาดนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ที่ผมวาดนะครับที่ผมวาด นะครับแบบนี้ ที่ผมวาดแล้วผมก็จะเอาพระมาวาดนะครับเอาพระมาวาดใส่ในนี้นะครับ กรณีที่ว่ามีงานจำนวนเยอะๆเนี่ยทำแบบนี้มันจะไวนะครับทำแบบนี้มันจะดีกว่าเพราะว่า เราขีดได้เลยนะครับอย่างเงี้ย เป๊ะนะครับเท่ากันทุกอันนะครับแต่เราก็ตัดเลยนะครับตัดตามเส้นแล้วก็ เอาพระ มาวาดนะครับ มาวาดเพื่อที่จะตัดแกนนะครับ ทีนี้ ปัญหาจะอยู่ตรงนี้ครับ ในกรณีที่อันนี้ผมจัดไว้แล้วนะครับว่า ขนาดไหนที่ใกล้เคียงกันผมก็จะจัดในแถวเดียวกันนะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณ4นะครับมันก็มีอยู่ประมาณ4แบบนะครับประมาณ4แบบผมตัดไปแล้วเมื่อวานก็ประมาณ20กว่าองค์นะครับเรียบร้อยอันนี้ ยังเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ วิธีทำยังไงนะครับในส่วนตัวนะครับผมก็จะเลือกดูว่า ขนาดใหญ่สุดเท่าไหร่นะครับเล็กสุดเท่าไหร่นะครับผมก็จะเลือกเอากลางๆนะครับ ผมก็จะเอากลางๆแบบนี้นะครับเอากลางๆแบบนี้ ทำไมต้องเลือกเอากลางๆนะครับเวลาเราทำผมจะทำประมาณทีละ20นะครับประมาณโดยประมาณนะครับทีละ20เราก็วาดใช่ไหมครับ เมื่อเราไปตัดนะครับเมื่อเราไปตัดเนี่ย เราค่อยมาวัดดูว่าองค์ไหนเข้าได้องค์ไหนเข้าไม่ได้นะครับเราก็คัดเอาที่มันเข้าได้พอดีที่มันพอดีนะครับเราก็คัดเอานะครับ ทีนั้นเหลือแค่ไหนเราก็เอามาทำใหม่นะครับ วนไปอย่างนี้จนกว่าอันนี้จะหมดนะครับจนกว่าจะหมดนะครับ จนกว่าจะหมด อันนี้คือวิธีการนะครับคือวิธีการทำงานนะครับทีนี้ผมจะ แพลนกล้องมาให้ดูที่ผมทำเมื่อวานนะครับผมให้ผู้ช่วยทำเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับเนี่ยครับก็คือเราตัดอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราตัดอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็เอามาวางไว้เลยนะครับ เอามาวางไว้เพื่อที่จะเดินน้ำยาเพื่อที่จะ เข้าแกนนะครับเพื่อที่จะเข้าแกนนะครับไอ้ตัวเนี้ย ที่แรกทำไปเรียบร้อยแต่ว่ามันมีน้ำยาไม่เต็มนะครับผมก็เลยได้มาทำใหม่นะครับอันนี้ก็ยังเหลืออยู่อันหนึ่งนะครับก็รอแต่งเกียร์เหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้วิธีการนะครับวิธีการซึ่งถ้าหากว่า เราทำงานลักษณะนี้นะครับถ้าหากว่ามีจำนวนที่เยอะๆนะ ที่คล้ายๆกันนะครับเราก็ต้องทำแบบนี้แหละครับคือไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ เราเอาองค์เดียวเลยครับวาดนะครับไม่ต้องเอาหลายองค์นะครับเอาองค์เดียวที่องค์กลางเนี่ยครับวาดไปเรื่อยๆประมาณสัก20แล้วเราก็ เอาไปแต่งนะครับไปตัดไปแต่งใส่กับให้มันเข้าแกนได้ใช่ไหมครับ เราไปวัดดูว่าเข้าองค์ไหนได้องค์นั้นนะครับเหลือเท่าไหร่ค่อยมาว่ากันนะครับอันนี้คือวิธีการทำงานนะครับ นี่คือวิธีการทำงานช่วงนี้โควิดนะครับคนก็ไม่ค่อยไปไหนแต่ก็แปลกนะครับคนก็เอาพระมาเยอะเอามาไว้เยอะเลยนะครับ แต่ละวันนี้เยอะมากนะครับเอาเข้ามาแต่ละวันเยอะมากแล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ ก็คงไม่เสี่ยงอะไรเพราะว่าเราไม่ได้คือร้านคือกึ่งปิดนะครับคือไม่ได้ให้คนเข้ามานะ อันนี้คือวิธีการนะครับคือวิธีการเคล็ด เล็กๆน้อยๆสำหรับการทำงานของผมนะครับคลิปนี้เอาสั้นๆแบบนี้นะครับเผื่อว่าเป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องช่างเลี่ยมทุกคนครับ